ดการ
ควาย
ควายน่ะมันเป็นพวกมึงไม่ใช่พวกกูโอ้ยเอาความมั่นโหนกมั่นหน้าเอาความมั่นหน้าผากมึงมาเนาะบักบอยเนาะอุ้ยถ้าประเทศไทยนี่นะไม่มีกัมพูชาไม่มีเขมรนี่นะอาจะเอาวัฒนธรรมประเพณีจากไหนมาเฮ้ยมามาได้ยังไงคะพวกกูเขามีสมองค่ะเอออาณาจักรพวกมึงนี่นะเริ่มต้นมาจากอะไรนะอ่าอาณาจักรฟูหนันอินะเออแล้วรับวัฒนธรรมมาจากอินเดียค่ะเออวัฒนธรรมมาจากอินเดียพอสักพักหนึ่งไปเอ้ยได้เกิดการพ่ายแพ้ต่ออยุธยาเออพนานาแล้วกลายเป็นพันธนาการของอยุธยาไปและอยู่ไปสักพักหนึ่งโอ้ชาวฝรั่งเศสก็ได้มามีอิทธิพลอยู่ที่อินโดจีนนะต่อจากนั้นพวกสูเขาก็ได้ตกเป็น <laughs> อารักขาของฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่นอ่ะพูดง่ายๆก็ขี้ข้านั่นแหละมึงจะให้กูพูดว่ายังไงคะแล้วจะให้มารับวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ไม่สู่เออประเทศไทยเนาะอ๋ออ่าเขมรนี่มันเป็นขี้ข้าแล้วเนาะเราวัดเอาวัฒนธรรมจากพวกมันดีมาดีไหมวัฒนธรรมของพวกขี้ข้านี่มันเลิศนะหรอมึงคิดดีๆนะฮะคนที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครนี่นะมึงเอาดีๆจะให้รับวัฒนธรรมจากพวกมึงมาเอาการแต่งกายเทคโนโลยีนั่นนู่นนี่ความอัปเดตอัปเกรดจากประเทศไทยเอาจากพวกมึงมาเหรอที่มันเป็นขี้ข้าเนี่ยโอ้ฉันชนะศึกเนาะโอ้มึงคิดตามภาพกูนะฉันชนะศึกเออไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครแล้วอยู่ๆพวกสูเนาะมาเป็นขี้ข้าบ้านฉันแล้วเดินผ่านไปผ่านมาโอ้การแต่งกายอ่าพวกขี้ข้าพวกนี้มันเลิศสเมนแตนนะอู้วัฒนธรรมของพวกขี้ข้านี่เออเอามาเป็นของฉันดีกว่าเหรอคนสมัยก่อนเขาถือยศถืออย่างค่ะเขาจะเอาความเป็นขี้ข้ามาใส่ตัวเองทำไมฮะเอะอะเคมเอะอะเคมพวกกูไม่เคยเคมอะไรของพวกมึงอะไรที่เป็นของพวกกูคือของพวกกูไม่เคยอะไรจากไทยไปฮะเออภาษาที่มึงพูดอยู่ภาษาบ้านกูค่ะเออพวกมึงไม่ต้องมาสารแหน่พูดไอ้ที่ตัวหนังสือที่มึงพิมพ์ขึ้นอยู่นี่เจอเงินตามงานอยู่นี่ภาษาไทยค่ะภาษาบ้านมึงเหรอใช้ทำไมฮะมากูภาคกูพูดภาษาบ้านกูอ่ะกลัวคนไทยเขาฟังไม่รู้เรื่องไงกูก็เลยพูดให้มึงฟังรู้เรื่องไม่ต้องสารแหน่ถ้าพวกกูอยากรู้อยากเสียมอยากฟังเดี๋ยวพวกกูจะไปแปลเองพวกกูจะเข้าใจของพวกกูเองไอ้เทคโนโลยีเทคโนโลยีเขาก็มีแล้วมึงไม่ต้องเสียมไม่ต้องสารแหน่ไม่ต้องไปอวดรู้สู่รู้เออเฮ้ยถ้าเป็นไม่ใช่ของไทยไม่ใช่ของไทยหยอกกรรมจิตรกรรมสถาปัตยกรรมที่วัดบ้านเมืองที่เขียนติดกำแพงรูปพงรูปภาพต่างๆนานาก็มาจากประเทศไทยค่ะอิทธิพลมาจากประเทศไทยค่ะเออนาฏศิลป์ราชสำนักและบทละครต่างๆนะการแต่งกายนะมึงก็แปลพูดภาษาเอาการแต่งกายใดๆเอ่ยไปแสดงที่บ้านเมืองมึงค่ะมึงแปลเอาไปค่ะไม่ว่าจะเป็นระบำสุวรรณมัจฉาไม่ว่าจะเป็นอ่าระบำมณีเมขลาแม้กระทั่งรามเกียรติ์ก็ของพวกกูค่ะเออเฮ้ยเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นกะลาจากไหนมาโอ้ต่างชาตินี่นะที่เขาไม่รู้ว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันมาจากของของกูกูเป็นต้นกำเนิดเพราะพวกกูน่ะไม่มีโอกาดเหมือนพวกมึงไงเฮ้ย พวกกูมีสมองเออไม่มีโอกาสโอกงโอกาสอะไรคะเขาสร้างมาจากสมองล้วนๆค่ะเวลาพวกมึงสืบทอดประเพณีบ้านเมืองมึงมานี่นะมึงสืบทอดเอาแต่ภาษามาเหรอการแต่งกายนั่นนู่นนี่มาเหรอเอาสมองมาด้วยหรือว่ายังไงตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์พวกมึงก็ไม่มีสมองกันอยู่แล้วหรือสมองมึงน้อยเหมือนแต่บรรพบุรุษแล้วฮะมึงอย่าให้กูได้ว่าได้เว้านะบักบอยกูจะ กูจะแน่นใส่อกแน่นใส่หนาแน่นใส่หลายกับมึงแต้ละมึงจะไปมั่นหน้าให้มึงมากนักนะบักบอยชาติที่อันชาติหน้ามึงกลัวไม่ได้เกิดเหรอมึงเลยเอาหน้าผากนะมาเผื่อชาตินี้ฮะบักผากเฮ้ย
นี่แหละครับ สาวเหนือคนนี้ใส่บอยอย่างเละเทะกันแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่า บอยไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ยืนนะครับไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนนะครับเมื่อได้ยินเสียงด่าจากสาวเหนือคนนี้นะครับ ด่าได้สะใจ ด่าได้ถึงเข้ากระดูก นะครับโอ้โห นะครับไม่รู้ว่าเขมรมันกินพริกกินเกลือผ่าลงไปหรือเปล่าในหัวใจของมันจะมีใจหรือเปล่านะครับ จะมีสมองหรือเปล่า นะ เพราะว่าเจอสาวเหนือคนนี้สั่งสอนอย่างหนักนะครับผม บอกได้เลยว่า ไม่มีใครด่าได้เท่านี้แหละครับ นะสาวเหนือ จะมีอยู่ประเทศคนไทยสองคนนะครับสาวเหนือกับสาวนอร์เวย์ นะครับที่ด่าเขมรนี่ได้สะใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะเอาสอง พี่สาวสองคนนี้ มารวมกันด่า นะมารวมกันด่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอืมด่าเฉพาะเขมรนะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี อยากดูนะครับ ผมจะเอามา ประกบกันดูว่าใครจะด่า ใครจะเก่งกว่ากันนะครับว่าใครด่าสะใจกว่ากันนะครับด่าเขมรนะ ไม่ใช่ด่าคนอื่นนะเพราะเขมรมันไม่มีมันสมองนะครับเขาเลยด่าด่ายังไงก็ด่ามัน ไม่รู้สึก นะครับแม้แต่ผู้นำมันก็ยัง ด่าไปมันก็โง่อยู่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็น ฮุนเซนฮุนมานิตฮุนมานีหรือ มาลี มาลาอะไรของเขาเนี่ยนะ มีแต่พวกไม่มีสมองนะพวกนี้พวกโง่คือเขาว่านี่แหละ ประเทศทาสนะประเทศขอทาน นะ แม้แต่ผู้บริหารประเทศของเขาเองยังไม่มีปัญญาช่วยเหลือประชาชนตัวเอง นะครับ <coughs> จะเอาอะไรมา แบบสร้างให้ประชาชนของตัวเองนี่แข็งแกร่งนะ เอาทหารไปก็ไปตุยกันหมดนะ ส่วนฮุนเซนนั่งกินนอนกินสบายนะ ผู้นำนี่แหละครับ ผู้นำที่โลภมาก ผู้นำที่เห็นแก่ตัวนะ อย่าไปโทษคนอื่นนะ ไปโทษผู้นำของพวกคุณเองนู่น มันโง่นะ โง่ทั้งประเทศนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม